ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพท่าเตียน เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย จัดเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และหลายท่านคงรู้กันดี เป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะตลอดทั้งปี ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะชาวต่างประเทศให้ความสำคัญมาก เมื่อมาเมืองไทยต้องมาชมพระนอนวัดโพที่มีความงดงามและมีขนาดองค์ใหญ่ เป็นที่หาชมได้ยากของคนต่างชาติ วัดโพยังเป็นโบราณสถานที่มีพระพุทธรูปเก่าแก่รอบโบสถ์ที่มีความสวยงามและหาชมยาก ประวัติโดยย่อนั้น วัดโพหรือทางนามราชการ เรียกว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาวัดโพธาราม วัดเก่า ที่เมืองบางกอก ครั้งกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดหลวงข้างพระบรมมหาราชวัง และที่ใต้พระแท่นประดิษฐาน พระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานในพระอุโบสถเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระองค์ท่านไว้ด้วย พระนอนวัดโพสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 คราวบูรณะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร โดยทรงมีพระราชดำริว่า พระพุทธรูปปางสำคัญได้สร้างขึ้นในวัดนี้หลายปางแล้ว แต่ขาดปางไสยาสน์เท่านั้น จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระปางไสยาสน์องค์นี้ขึ้น โดยงานพุทธศิลป์พระพักตร์ที่โดดเด่นและฝีมือของการฝังมุกที่พระบาทขององค์พระ ทำให้ได้รับการยกย่องว่า พระพุทธไสยาสน์องค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือของช่างทองที่หายาก หาเสมอใครเปรียบเทียบไม่ได้ เหมือนแห่งเดียวแห่งศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระพุทธไสยาสน์วัดโพหรือเรียกกันว่าพระนอนวัดโพนั้น เป็นพระนอนที่มีขนาดยาวเป็นอันดับ3ของประเทศไทย คือยาวถึง2เส้น3วา รองลงมาจาก พระนอนจักรี ยาว3เส้น3วา2ศอก1คืบ7นิ้ว และพระนอนวัดขุนอินทประมูล ยาว2เส้น5วา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อครั้งทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพน ทั้งวัดโดยองค์พระก่อด้วยอิฐถือปูนลงรักปิดทองทั้งองค์ พระบาทของพระพุทธไสยาสน์แต่ละข้างกว้าง 1.5 เมตร ยาว 5 เมตร มีภาพมงคล 108 ประการ เป็นลวดลายประดับมุก ภาพมงคลแต่ละอย่างจะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ รอบล้อมด้วยภาพกงจักร ซึ่งอยู่ตรงกลางพระบาททั้งสองข้างมีภาพเหมือนกัน นับเป็นพระนอนอีกองค์หนึ่ง ที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่